สวัสดีครับ มาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาย้อนรอยผลงานชิงแชมป์โลกของไทยว่าอยู่ในอันดับไหนบ้างนะครับ ผลงานตอนนี้ทีมสาวไทยนะครับ ชนะไปแล้ว สาม แมตช์ในการแข่ง สี่ แมตช์ถือว่าผลงานนี้ระดับโลกนะครับ ยิ้มสยามดังก้องไปทั่วโลกแล้ว หลายคนหลงรักทีมชาติไทยไปแล้วนะครับ จะสังเกตจากคลิปของช่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของช่อง Volleyball World นะครับ ถ้าเกิดเป็นทีมชาติไทย ยอดวิวถือว่าถล่มทลายเลยนะครับ ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ ด้วยความน่ารักของสาวไทย ด้วยความอารมณ์ดี ด้วยความมีเสน่ห์ของพวกเธอนะครับ ถึงแม้จะแพ้เธอก็ยิ้ม ชนะก็ยิ้มนะครับ แล้วก็สู้ทุกดอกสู้ทุกเม็ดจริงๆ ทีนี้มาดูผลงานของสาวไทยนะครับ ที่แข่งขันในระดับชิงแชมป์โลกมีดังต่อไปนี้ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ไทยก็จบอันดับที่ สิบสาม นะครับ โดยการแพ้จีนไป ศูนย์สาม ครับ แพ้เกาหลี ศูนย์สาม แพ้โครเอเชีย ศูนย์สาม และในปี สองพันสอง ครับ ไทยก็จบในอันดับที่ สิบเจ็ด ผลการแข่งขันก็มีแพ้กรีซนะครับ ศูนย์ต่อสาม เซต แพ้โปแลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต แพ้จีน หนึ่งต่อสาม เซต และก็ยังมีชนะออสเตรเลียนะครับ สามต่อหนึ่ง เซต แล้วก็ไปแพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต ก็จบอันดับที่ สิบเจ็ด ไป ในปี สองพันสิบ จบอันดับที่ สิบสาม ครับ ผลการแข่งขันก็คือแพ้สหรัฐอเมริกา หนึ่งต่อสาม เซต ชนะคาซัคสถาน สามต่อหนึ่ง เซต ชนะโครเอเชีย สามต่อศูนย์ เซต แพ้คิวบา ศูนย์ต่อสาม เซต แพ้เยอรมัน ศูนย์ต่อสาม เซต แต่ก็ได้เข้ารอบสองนะครับ แล้วก็ไปแพ้ให้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต ชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อหนึ่ง เซต แพ้อิตาลี ศูนย์ต่อสาม เซต และชนะเช็กนะครับ สามต่อหนึ่ง เซต ในปี สองพันสิบแปด ครับ ก็คือครั้งที่ผ่านมานี่เอง ไทยจบอันดับที่ สิบสาม มีผลการแข่งขันก็คือชนะเกาหลีใต้ สามต่อสอง เซต แพ้รัสเซีย สองต่อสาม เซต ชนะ ตรินิแดดแอนด์โตเบโก สามต่อหนึ่ง เซต แพ้สหรัฐอเมริกา สองต่อสาม เซต ชนะอาเซอร์ไบจาน สามต่อหนึ่ง เซต และก็เข้ารอบสองครับ ไปแพ้ให้กับจีน ศูนย์ต่อสาม เซต แพ้บัลแกเรีย สองต่อสาม เซต แพ้อิตาลี ศูนย์ต่อสาม เซต และก็แพ้ตุรกีครับ ศูนย์ต่อสาม เซต จบอันดับ สิบสาม แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ไทยจะจบอันดับไหน ก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์ แล้วท่านผู้ชมนะครับ คิดว่าไทยเนี่ยจะจบอันดับไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ